ไบร์ท วชิรวิชญ์ เปลี่ยนผู้จัดการแล้วหลังถูกโซเชียลวิจารณ์แรง วางตัวไม่เหมาะสม ทำตัวเหมือนแฟน หลังจากที่โซเชียลจับตามองกันอยู่พักใหญ่ สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี และผู้จัดการส่วนตัว เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก เกี่ยวกับการวางตัวของผู้จัดการสาว ที่หลายคนมองว่าเธอใกล้ชิดกับนักแสดงหนุ่มมากจนเกินพอดี ทำให้เกิดการเรียกร้องให้มีการแก้ไขหรือเปลี่ยนตัวผู้จัดการเกิดขึ้น ล่าสุดดูเหมือนว่าหนุ่มไบร์ทจะเปลี่ยนผู้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่อินสตาแกรมของไบร์ทได้มีการเปลี่ยนข้อมูลการติดต่องาน จากเดิมที่ติดต่อคุณเตย กลายเป็นติดต่อคุณแอมแทน ซึ่งนอกจากประเด็นดราม่าดังกล่าวแล้ว หลายคนก็มองว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ไบร์ทต้องเปลี่ยนตัวผู้จัดการ อาจจะเป็นเพราะไบร์ทจะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่าง จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือไม่ เพราะถึงแม้หน้าโปรไฟล์อินสตาแกรมของหนุ่มไบร์ทจะมีคำว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี กลับมา แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าผู้จัดการคนใหม่อย่างคุณแอม จะใช่หนึ่งในคนดูแลศิลปินของค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือเปล่า งานนี้เราคงต้องรอติดตามกันต่อไปในส่วนของการต่อสัญญาค่าย